กับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมู boxskin อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปต้องเรียกว่ากดดันนะครับกดดันน้องสองคนที่จะมาแข่งนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่จะเป็นการ test หนึ่งหนึ่งนะครับผมซึ่งสองคนนี้เนี่ยเป็นสองมือดีนะครับที่ผมเนี่ย test clan มานะครับเพราะว่าสองคนนี้นะครับผมผ่านการ test หนึ่งหนึ่งชนะผมแล้วนะครับแล้วก็สามารถเอาชนะในโหมดเก็บ rank ได้ด้วยนะครับในการ test รอบแรกเนี่ยจะเป็น test หนึ่งหนึ่งนะครับเพื่อดูทักษะความพลิ้วไหวในการเล่นนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีการ test รอบที่สองก็คือ test ไปปล่อยในโหมด rank สองต่อหนึ่งให้ได้สิบ kill นั่นเองนะครับผมซึ่งสองคนนี้เนี่ยทำได้ดีมากนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยจะเป็นการคัดนะครับสองคนเพื่อให้เหลือแค่คนเดียวก็คือเจอกันระหว่างน้องทีเวนโอมนะครับกับน้องบังดีนั่นเองเดี๋ยวเรามาดู status กันสักนิดนึงแล้วฮะ สำหรับ status ของน้องที ทู เอ็น โอมนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับ rank อ่า Battle Royale นะครับผมประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับแล้วก็ สี่สี่ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ดาวนี่ครับส่วน stat นะครับยิงหัวนะครับผมเน้นเป็น สี่สี่ แล้วกันนะครับ สี่สี่ ยิงหัวน้องโอมเนี่ยอยู่ที่แค่ ยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ kill ได้อยู่ประมาณ สามจุดห้า นะครับผมแล้วก็ส่วนในโหมด rank สี่สี่ นะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในการยิงหัวนั่นเองนะฮะ <coughs> สำหรับน้องบังดีนะครับผมโหมด Battle Royale นะครับผมอยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับ rank Heroic สองดาวแล้วก็โหมด rank สี่สี่ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า ดาวนะครับอีกแค่ดาวเดียวก็เต็มนะฮะ ส่วน rank นะครับผมโหมด สี่สี่ นะครับยิงหัวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ kill rate อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสาม นะครับถือว่าเยอะมาก ในโหมดของ rank สี่สี่ นะครับผมยิงหัวอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ต้องบอกได้เลยว่าตึงทั้งคู่นะครับแมตช์นี้นะครับสองคนนี้ใครที่เป็นคนชนะนะครับเป็นฝ่ายชนะเนี่ยจะมีโอกาสได้เข้า clan C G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  ครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยดีกว่าในเกมนี้ว่าสองคนนี้เนี่ยมาหนึ่งหนึ่งกันแล้วใครจะเป็นคนชนะนะครับผมแล้วก็ฝากเอาไว้ก่อนนะว่ามันจะต้องมีคนถามว่าเฮ้ยพี่ test หนึ่งหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีผลกับการที่จะไปเป็นนักแข่งหรือว่าอ่าเขาเรียกว่ายังไงนะเป็นโหมดเอาชีวิตรอดนะครับคือต้องบอกก่อนนะว่าสองคนนี้นะครับผม test หนึ่งหนึ่งมาแล้วเพื่อความพิ้วนะครับดูความพิ้วสองผมเนี่ยเอาไปปล่อยในโหมด rank สองต่อหนึ่งมาแล้วนะครับดูการเดินเกมพร้อมกับเก็บ score kill สิบ kill ขึ้นนะครับบอกได้เลยว่าผมเนี่ย test ทั้งสองโหมดแล้วนะครับรอบนี้เนี่ยแค่จะเอามาเจอกันเพราะว่าผมเนี่ยอยากเจอคนที่ เขาเรียกว่ามีความพลิ้วไหวมากกว่านะครับแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยถามว่าจะทิ้งเลยไหมยังไม่ทิ้งนะครับแต่ว่าอาจจะเก็บเอาไว้ก่อน ไปดูในเกมกันต่อเลย ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ มาฮะเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยก็คือสำหรับใครที่ชนะนะครับผมผมก็จะเอามาเป็นตัวหลักก่อนนะครับผมโดยที่ตอนนี้เนี่ยคู่ที่จะต้องเจอกันก็คือมีคู่นี้นะครับก็คือเป็นน้องดีกับน้องโอมแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างอ่าน้องบารอนนะครับกับน้องเอฟนั่นเองนะครับพรุ่งนี้นะครับ อ่ะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอาว่ะเอาว่ะมีการ test ตัวเองก่อนนะฮะโอมฮะโอมกับน้องดีครับใครเชียร์อะไรพิมพ์กันมาเลยฮะใครเชียร์อะไรพิมพ์กันมาหน่อยเร็วทุกคนมาเรามาดู step ทางด้านของ ที ทู เอ็น นะครับผมอ่าน้องโอมจังหวะนี้ยิงไปวาง ice wall กันไปฮะต้องบอกว่าต่างคนต่างวาง ice wall ค่อนข้างที่จะไม่ช้านะครับไม่ไม่อืดจนเกินไปนะครับแต่ว่า อย่างที่เรารู้กันนะครับผม step การเล่นมือถือนะครับใครที่เล่นนิ้วได้มากกว่าย่อมที่จะมี step ในการเล่นได้พลิ้วกว่านั่นเองนะครับน้องโอมเหมือนจะพลิ้วกว่านิดหน่อยนะตอนนี้เอาแล้วใส่กันอือหือยังไงครับ วิ่งผ่านยิงวิ่งผ่านยิงนะตอนนี้ปั๊บโอ้โหนกเกือบตาย ไปฮะ ใครลายตานะครับผมแนะนำให้ปิดนะฮะแล้วไว้วันหลังค่อยมาดูใหม่ ยังไงก็ต้องดูครับสำหรับคู่นี้บอกได้เลยว่าเดือดแน่ๆครับ กินกันไม่ลงจริงๆว่ะเฮ้ยเปลี่ยนมุมมองไปเป็นของน้องดีบ้างน้องดียิงโดนตัวไปอีกหนึ่งนัดนะผมจังหวะนี้อย่างไงฮะ ไกลแล้วไกลเข้ามาแล้วตอนนี้จะไม่เหลือวงในการเล่นแล้วนะครับผมใครออกนอกวงก่อนวันนั้นเสียเปรียบแล้วจังหวะนี้เกือบแตกเอ้าเป็นนั้นโอมแตกวงไปก่อนนะ แต่ต้องบอกว่าคู่นี้กินกันไม่ลงจริงๆว่ะเดี๋ยวเรามาดูนะนี่ตอนนี้นะครับผมสำหรับโพลการโหวตของเราเนี่ยครับน้องดีนะครับมีคะแนนการโหวตอยู่ที่ประมาณสามร้อยเก้าสิบหกเสียงนะครับส่วนน้อง ที ทู เอ็น น้องโอมเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเสียงนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่าการโหวตของทุกคนเนี่ยใครจะโหวตถูกนะครับดีดีกีไม่กระจอกนะโปรไฟล์ดีมากนะครับโปรไฟล์สวยเลยล่ะสองคนนี้เนี่ย เอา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 น้องโอมน้องโอมน้องโอมใจเย็นโอมใจเย็น โอมใจเย็นพี่อะไรตากับโอมมากแล้วเอาจังหวะนี้โอมเลือกที่จะหยิบทางด้านของ เอ็ม พี ห้า มาเลือกเล่นนะโอจังหวะนี้ลูดเยอะไปหน่อยฮะโดนตัวเกือบแตกอะแต่น้องดีน้องดียังไงดีบอกว่าโอ้โหมึงก็ยิงสลัวเลยฮะจังหวะนี้วาง ice wall ไปครับผมยังเลือกเป็นทางด้านของ Desert Eagle อยู่นะครับสำหรับน้องดีฮะ เอาวะเอาวะถ้าน้องดียิงเข้าหัวนี่จะเป็นจังหวะขึ้นนำเลยนะฮะ ยัง ถือว่ายังได้ว่าสติยังมาแล้วจังหวะนี้ยิงไป อู้เดี๋ยวตัวแตกเดี๋ยวตัวแตกเดี๋ยวตัวแตก เอา เอาพันยาด้วยกันเลยไหมล่ะ เอ็ม พี ห้า ดีกว่าครับจับภาพมาทางหน้าของฝั่ง เอ พี ห้า บ้างแล้วจังหวะนี้ลูดไปไม่เป็น damage นะ ยังไม่เข้าหัวครับผม รู้สึกว่าเขาจะไม่ได้ซื้อ Desert Eagle มาด้วยนะฮะ เฮ้ยมุมมองของคนเล่นในมือถือนี่มันลายตาดีจริงนะผมไม่คิดว่าจะลายตาได้ขนาดนี้เนี่ย ดีบอกตัวจะแตกแล้วฮะ ยังไงครับยังโอ้โหเรียบร้อยครับผมโดนตัวฮะ โดนตัวกันไปครับตอนนี้เสมอกันหนึ่งหนึ่งฮะแม่งกินกันไม่ลงจริงๆว่ะ เดือดว่ะเดือดว่ะเดือดอยู่นะเดือดอยู่นะ ต้องบอกเลยครับเรื่องหน้าตาเนี่ยสูสีครับเรื่องหน้าตาถือว่าสูสีมากครับสำหรับสองคนนี้นะครับน้องโอมเนี่ยมีดีกรีนะครับเสียงหล่อประจำหมู่บ้านแต่เสียดายที่มีแฟนแล้ว ส่วนของของอ่าทางด้านของน้องดีนะครับผมสำหรับเด็กปากใต้ของเรานะครับผมต้องบอกว่าดีกรีนะครับผม ไม่มีฮะ หน้าตาหล่อเหลาคมเข้มบอกเลยว่าถูกใจสาวๆแน่นอนครับผมสำหรับใครที่ชอบแบบว่าสไตล์คมเข้มในแบบว่า อ่าหนุ่มๆชาวใต้นะครับผมต้องน้องดีฮะ ทุกคนที่ผม test มานี่มีแต่คนหน้าตาดีหมดเลยนะเออก็อย่างว่าคน test ก็หน้าตาดีคนคนที่มา test ก็ต้องหน้าตาดีเป็นธรรมดา เอาครับเอาครับจังหวะนี้ ยังไงครับผมผมงัดไปจังหวะนี้เต็มตัวน้องดีน้องดีเลือดเหลือประมาณหนึ่งร้อยฮะพันยากันก่อนนะโอ้โหไม่ประมาทครับไม่ประมาท น้องดียังไม่เลือกที่จะสับปืนนะผมส่วนทางหน้าน้องโอมเนี่ยถือปืนค้างเอาไว้เลยฮะ <laughs> ถือปืนค้างเอาไว้เลยครับโอ้มันกินกันไม่ลงว่ะเฮ้ย อะไรของอ้วนไปเนี่ย เอาว่ะต่างคนต่างโดดลงมาแล้วจังหวะนี้เป็นโอกาสของน้องโอมแต่น้องโอมยิงไม่ออกครับเป็นทางด้านของน้องดีครับผมเอาว่ะได้มาแล้วหนึ่งหัวแรกของเกมนี้ฮะ ว้าวโคตรดุเดือดทุกคนผมบอกเลยว่าโคตรดุเดือดนะนี่คือสองคนอีกสองคนที่ดีที่สุดนะครับผมสำหรับการ test มานะครับก็คือเป็นสองคนที่สามารถเอาชนะผมได้ในโหมด หนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับทุกคนผมก็เลยจับมาเจอกันซะเลยนะเพราะว่าสองคนนี้ชนะในโหมด หนึ่งหนึ่ง ก็จริงนะครับแต่ว่าเขาสองคนเนี่ยไม่สามารถเอาชนะในโหมด rank สิบ kill ได้นี่ครับผมก็เลยจับมาเจอกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้เขาไปแข่งกันคิวในโหมดต่อไปนั่นก็คือโหมดอ่าลง rank นะครับสำหรับโหมดลง rank สองต่อสี่นั่นเองนะครับซึ่งผมลงไปเดี๋ยวผมจะไปตายไงก็เลยเหลือแค่สองคนเขานะครับซึ่งจะให้เขาสองคนเนี่ยแข่งกันคิวนะครับใครจะได้คิวเยอะที่สุดนะครับผม ดูเดือดเผ็ดมันจะจัดแล้วเดินสวนกันจังหวะนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ ทางด้านน้องโอมตอนนี้โอมค่อนข้างที่จะกดดันแล้วโอมเรียบร้อยครับผมโดนไปสองหัวติดนะ เอาว่ะ มาครับมาครับโอ้โหแม่ดีกีบอกแล้วว่า โปรไฟล์ของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยครับผมสำหรับทางด้านของน้องดีฮะบังดีครับผมชื่อก็บอกแล้วว่าบังดีฮะมาว่ะทางด้านของบังดีครับบังดีเนี่ยได้มาสองหัวติดนะสกอร์ตอนนี้ออกนำไปแล้วสามต่อหนึ่งเกมครับทุกคนเอาเหลืองครับเอาเหลืองฮะสกอร์การโหวตครับตอนนี้ทางด้านของ ที ที เอ็น น้องโอมนะครับผมอ่ามีคนโหวตให้ชนะนะครับสองร้อยสามสิบสี่เสียงนะครับส่วนบังดีเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าร้อยสามสิบเอ็ดเสียงครับสามสิบต่อเจ็ดสิบเสียงครับตอนนี้มาครับมาครับไปครับตรงนี้บังดีค่อนข้างที่จะ มีเขาเรียกว่าเชิงหนากว่าแล้วนะครับหลังจากที่ออกนำได้ถึงสองเกมแบบฟรีๆครับ ก็คือเขาจะมีแรงกดดันที่น้อยกว่าและจังหวะนี้โดนสวนมาครับผมนั่นหน้าของโอมยิงโดนหัวเหมือนกันครับแต่ไม่สามารถที่จะปิดสกอร์ได้ครับทุกคนโอมนี่โอมบอกฉุนเลยครับฉุนจัดเลยเมื่อกี้โดนหัวทำไมไม่ตายวะเฮ้ย โอ้โห มาครับผมบวกกันต่อไปฮะตอนนี้ เกมที่สี่ครับยังไงครับน้องโอมน้องโอมงัดโอ้โหโดนหลังเต็มๆฮะ เอาละเอาแล้วตอนนี้ครับผมไม่มี ice wall ปิดกันโอ้โหจังหวะเมื่อกี้ฉิวเฉียดครับผมนั่นน่ะบังดีฮะ บังดีบอกเอ้ยบังดีโดนหัวเหมือนกันครับผมเช็คหน่อยฮะโอ้โหหัวเกือบแตกครับทางด้านของน้องโอมครับผมเสียเลือดไปหนึ่งร้อยเหมือนกันครับในจังหวะนี้ฮะพักเบรกก่อนครับผมต่างคนต่างปั๊มเลือดกันไปก่อนนะฮะ เอาแล้วครับตอนนี้ใครโดนหัวก่อนก็ถือว่าเสียเปรียบนะฮะไม่ว่าจะโดนใกล้โดนไกลแตกแน่นอนครับผมโอ้โหเกาะหายแล้วทางด้านบังดี โอ้จังหวะนี้วูบฮะหน้านี่สั่นไปหมดแล้วฮะตอนนี้ปั๊บเข้าให้ฮะ ปั๊บดอกสองโอ้โหเป็นทางด้านของน้องโอม ที ทู เอ็น ครับผมแต่ว่ายิงโดนตัวฮะไม่เป็นสกอร์หัวนะครับผมสำหรับในเกมที่สี่ครับสกอร์ที่ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลหน่อยเป็นทางด้านของบังดีนะครับที่สามารถเก็บได้สองหัวนะครับสองหัวแบบติดกันด้วยนะถ้าสมมติว่าวัดระดับ ice wall เนี่ยถือว่าตั้งเร็วพอๆกันครับส่วนเรื่องความคมเนี่ยตอนนี้เป็นทางด้านของบังดีนะครับที่มีความคมที่ค่อนข้างที่จะมากกว่านิดหน่อยฮะเอาละครับสามต่อสองเกมฮะตอนนี้น้องโอมเนี่ยต้องเก็บสกอร์หัวกันหน่อยนะครับเพราะว่ายิงโดนตัวเต็มๆนะครับตอนนี้น้องโอมนะครับผมเลือกเป็นทางด้านของปืน เอ็ม พี สี่สิบ มาเล่นในเกมนี้ด้วยนะครับส่วนทางด้านของบังดียังเป็นลูกซองอยู่ฮะโอ้โหกระโดดผ่านกันเมื่อกี้ เสียวไปถึงไส้ติ่งฮะโอ้โหเต็มหัว สะดุ้งเนี่ยจังหวะนี้สามต่อสามเกมครับผมน้องโอมตีตื้นมาหนึ่งหัวกับสองตัวครับ ถามจริงมีอะไรให้มันกว่านี้ไหมครับวันนี้ สำหรับใครที่จะ test นะครับพรุ่งนี้สามารถเข้ามาดูได้นะครับที่ live stream Facebook แฟนเพจเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับ boxskin Channel นะจ๊ะ เอาแล้วเอาอุ้ยเมื่อกี้พลาดน้องโอมพลาดน้องโอมพลาดยังไงครับบังบังบังกับโอมบังกับโอมโอมกับบัง เอากระโดดสวนไป เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่าความได้เปรียบในระยะกลางนะครับผมในการลูดหัวฮะ ลายตาเหลือเกินพวกมึง เอาแล้วอยู่ด้วยกันด้วยนะ เอาออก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  เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้บังดีครับออกนำอีกครั้งหนึ่งครับผมกับสกอร์สี่ต่อสามตัวฮะ บอกแล้วบอกแล้วคนที่คัดมาเนี่ยธรรมดาที่ไหน นี่แหละคือการบวกกันของของจริงครับไม่ใช่เด็กเล่นขายของฮะ ฟึบปั๊บฟึบปั๊บเดินโอ้โหลายตาไปหมดครับจังหวะนี้เอาแล้วโอ้ยมีจังหวะให้ทางหน้าของน้องโอมยิงหัวฮะแต่อุ้ย เฮ้ยมาจากไหนวะน่ะ เฮ้ย มาจากไหนครับเนี่ยเอาอ่ะทุกคนบังดีครับผมได้สกอร์มาห้าต่อสามครับผมสี่หัวติดฮะ โอ้โหเดือดจริงครับบังดีครับเอาเรื่องจัดๆนะทางด้านของบังดีครับผมไม่ทำให้เสียชื่อจริงๆว่ะน้องคนนี้อ่ะ เฮ้ยบังดีโคตรเอาเลยนะ โอ้ผมอยากได้เนี่ยต้องอย่างนี้ ผมว่าบังดีต้องมาอยู่นี่ไอ้ ห้าหัวติด ห้าหัวติดครับจาน ห้าหัวติดครับจานบังดีเวอร์เกิน เล่นดีกว่าตอนที่ชนะหนึ่งหนึ่งผมอีกนะบังดีเนี่ยชนะผมไปเนี่ยตอนนั้นรู้สึกว่าจะประมาณสกอร์หกต่อเจ็ดนะครับถือว่าถือว่าตึงมือผมพอสมควรนะครับชนะหกต่อเจ็ดตอนนั้นเนี่ยบังดีทำได้ห้าหัวนะครับตอนนี้บังดีได้ห้าหัวอีกแล้วฮะ เอาว่ะบังดีจะสามารถเก็บหัวที่หกแล้วปิดชัยชนะในโหมดหนึ่งหนึ่งไปได้หรือเปล่าฮะ อุ้ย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 ยังไงครับยังไงครับยังไงครับ เดี๋ยวว่ะ เดี๋ยวว่ะ เฮ้ย เดินมาครับจังหวะเดิน
What the fuck was that?
ต้องโดนได้ไงวะ โดนได้ไงครับเนี่ย มันโดนได้ไงอ่ะเฮ้ยบ้าบ้าแล้วเวอร์เกินโอ้โหอย่างเวอร์ฮะ แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บ rank แบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage Boxskin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู